มาครับยาริสเข้าใหม่ครับนะบอกเลยว่า หนึ่งจุดสอง ตัวแฮชแบ็กนะครับเป็นตัว J นะราคาดีๆ ราคาถูกๆนะผมแนะนำคันนี้เลยครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ ราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้น เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะครับผ่อน หกพัน ครับโอ้โหผ่อนน้อยด้วยนะใครอยากได้ไปใช้งานติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศ ส่วนรายละเอียดคันนี้เป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมเลยครับแมนน้อยเพชรยนต์คนนี้จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มีในส่วนของ Toyota Yaris ครับตัว Hatchback ห้า ประตู หนึ่งจุดสอง ตัว J นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นกับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน โอ้โหนะ หกพัน กว่าบาทนะได้ขับตัวปี สองพันสิบแปด นะครับถามว่าออปชั่นตัว J มันแตกต่างจากตัวอื่นไหม ผมว่าไม่ได้แตกต่างกันใช่ครับเผลอๆนี่ออปชั่นบางอย่างไม่ได้ใช้งานด้วยซ้ำนะครับแต่ตัวเนี้ยถึงจะเขาจะเป็นล้อกระทะนะครับแต่มีสเกิร์ตให้รอบคันแล้วเรียบร้อย ถือว่าสวยเลยนะครับนี่ ตัวของตัวฝาปิดล้อนะครับล้อกระทะนะครับอยู่ในสภาพดีนะรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีตัวนี้มาพร้อมกับยางของ Bridgestone โอ้โหยางใหม่ยางยี่ห้อด้วยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเรียบร้อยนะครับเอาไปใช้งานยาวๆแล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตก็มีสเกิร์ตให้รอบคันแล้วเรียบร้อยนะคันนี้อยากได้รีบโทรมานะครับ รีบโทรมาแล้วก็ผมมีตัวอีกตัวหนึ่งนะปี สิบห้า ราคา สองแสนห้าหมื่น เอง นะครับราคาถูกนะผมมีเยอะ นะครับนะแต่ถูกและดีซื้อที่ไหนเอ้ยไม่ใช่ถูกและดีนะ ราคาถูกนะรถราคาถูกซื้อที่ไหนก็ได้นะครับนะแต่ถูกและดีนะครับนะต้องที่นี่นะครับนะเพชรยนต์เรื่องคุณภาพรถนี้เราที่หนึ่งของประเทศอยู่แล้วนะครับนะกับป้ายทะเบียน สามสี่หนึ่งสาม คันนี้เลยนะสามเหลี่ยมฝากระโปรงก็ถือว่าคมนะคันนี้เข้ามาใหม่ สเกิร์ตรอบคันสีสวยล้อแม็กนะครับล้อกระทะขออภัยนะครับตัวฝาปิดอยู่ในสภาพดีทั้งสี่ล้อเลยนะครับนั่นก็ถือว่าสวยนะแล้วก็ในส่วนของกันศาสตร์มีให้แล้วเรียบร้อยนะครับครบจบมือจับสีเดียวกันกับตัวรถแล้วเรียบร้อยนะครับสามเหลี่ยมด้านข้างนะถือว่าโอเค นะครับ สามเหลี่ยมด้านข้างถือว่าโอเคเลยนะสีตัวนี้บอกเลยว่าเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายที่สุดแล้วเรียบร้อยสเกิร์ตด้านหลังนะครับมาพร้อมกับตัวท่อหลอกท่อคู่นะครับซ้ายขวาเลยมีให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะถอยให้สองตำแหน่งถึงจะไม่มีกล้องถอยแต่มีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้วสองตำแหน่งนะครับก็ถือว่าสวยอีกหนึ่งคัน นะครับใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ตัวนี้ถาดรองถาดใหม่เรียบร้อยตอนแรกมันไม่มีนะเราเบิกศูนย์มาให้นะครับไม่ต้องห่วงนะของไหนที่มันไม่มีผมเบิกศูนย์ให้ใหม่นะครับเหมือนกับตัวนี้เลยของใหม่แล้วเรียบร้อยถุงยังไม่ได้แกะเลยนะครับ และที่สำคัญด้านในขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ มา เนี่ยด้านในครับอุปกรณ์เตือนลมมีให้ครบปกติคันไหนไม่มีบอกผม ผมจะแจ้งช่างให้หามาให้นะครับ ไม่ว่าคันนั้นจะมีหรือไม่มีหรือถ้าไม่มีผมต้องซื้อใหม่ให้นะครับนะเหมือนกับฐานรองตัวนี้เลยบวกศูนย์ให้เรียบร้อย หัวน็อตนะครับอ่าสวยมาก นะครับนะก็ไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่อะไรนะครับ ก็ ตัวเป็นอาร์คตัวอะไรอยู่ครบปกตินะครับ อ่านะสวย สวยบอกเลยว่าสวยงามอร่ามแท้แน่นอนนะครับ ก็ตามราคานะครับนะสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันยังไงก็คุ้มนะครับผ่อน หกพัน กว่าบาท นะครับผมว่าแจ่มที่สุดแล้วนะสามเหลี่ยมด้านข้างนะสวยทั้งซ้ายและขวาเลย นะครับคันนี้ผมอาจจะถ่ายคาซองหน่อยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ช่างกำลังจะไปทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัว scuff plate นะครับตัวกันรอยนะครับถุงยังไม่ได้แกะเลยตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับนะสามศูนย์สี่แล้วก็ภายในกว้างขวางอยู่แล้วนะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลย นะครับนะสวยๆแจ่มคลิปนี้อาจจะไวหน่อย นะครับคลิปนี้อาจจะไวหน่อย เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ด้านในก็แจ่มเลยแหละ นะครับนี่ครับพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อย หน้าจอสวยๆนะครับเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี นะสามารถเล่นได้ตัวเบาะไม่ได้ขาดเป็นตัวเกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยเลขไมล์เจ็ดหมื่นเท่านั้นนะครับผมอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะนะ อ่าผมอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะ นะครับแต่ใครเห็นคลิปนี้แล้วติดต่อมาได้นะครับนะ คุณแมนนะรบกวนถ่ายแบบ แบบสิบนาทีให้ผมดูหน่อย แนะนำกันมาได้นะครับนะเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ แต่วันนี้นะครับ พอดีกุญแจช่างเขาเอาไปเอาไปทำกุญแจอยู่นะครับ เอาไปทำกุญแจอยู่เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับตัวนี้แปดสิบหกแรงม้านะครับนะแปดสิบหกแรงม้าก็ถือว่าโอเคนะประหยัดน้ำมันแล้วนะครับนะ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรแล้วก็การเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย อ่าแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอสองปีนะแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เซ็นมาหาผมให้เปลี่ยนให้เหมือนกันแล้วก็หัวน็อตนะครับพี่ดูเถอะ นะฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงแท้โตโยต้านะครับนี่ครับ ไล่มาสันเหลี่ยมด้านข้างนะถือว่าโอเคเลย นะครับก็ลองการใช้งานเห็นได้ชัดเนาะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะแจ่มเลยสำหรับคันนี้ ย้ำอีกทีครับนะนี่คือ Toyota Yaris ตัว Hatchback ครับ หนึ่งจุดสอง ตัว J นะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้นปี สองพันสิบแปดย้ำอีกทีว่าปี สองพันสิบแปด นะครับราคาดีๆแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ใครอยากได้ไว้ใช้งานแค่ติดต่อมาด่วนๆนะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้พลาดรถใหม่ส่วนนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ